สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว ตู้แช่ยี่ห้อ TOSHIBA นะครับ ขนาด 3.5 คิวนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับ ในราคา 4,000 บาทนะครับ ก็สั่งมาในช่วงโปร 5.5 นะครับ ก็ใช้โค้ดส่วนลดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตหมุนนะครับ มาดู ข้างหน้าก่อนนะครับ ก็ตัวข้างหน้าก็จะมีอันนี้รูสำหรับใส่ ยึดที่จับนะครับ ที่เปิดนะครับ เพื่อเปิดฝาขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกฝานะครับ เราจะมีกุญแจล็อกนะครับ ป้องกัน คนมาแอบขโมยของในตู้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เปิ้ลอันนี้ก็เป็นโลโก้ TOSHIBA นะครับ ก็แบรนด์นี้ก็เป็นของ ญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพระดับญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการรับประกัน 5 ปีนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีหน้าจอนะครับ ตัวนี้ จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ก็จะ อุณหภูมิในตู้แช่นะครับ ก็จะบอกตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเรากดแบบซูเปอร์นะครับ ก็มันจะเป็นความเย็นที่ติดลบเยอะๆนะครับ ถ้ากดแบบ temperature นะครับ ก็ ปรับอุณหภูมินะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อ ระบายน้ำนะครับนี่ เวลาตู้แช่เรามีน้ำแข็งเกาะเยอะนะครับ ก็ให้ระบายออกทางนี้นะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์รายละเอียด ต่างๆนะครับ ก็ จะบอกสเปคต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น QR code ครับ สำหรับสแกน เรื่องการ service เรื่องการรับประกันนะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นรายละเอียดคำเตือนต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงตัวระบายความร้อนนะครับ ตรงคอมเพรสเซอร์นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีอะไรครับปลั๊ก ที่แขวนปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊ก3ตานะครับ safety นะครับ อย่างดีนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเรียบๆนะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับ เปิดฝาออกมาครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟเวลาเราเปิดก็เราจะเห็นของภายในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตะแกรงนะครับ เวลาเราอยากวางของไว้ข้างบนนะครับ ข้างในก็นี่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับเคลือบ ครอบอย่างดีนะครับนี่ก็เป็นด้ามจับนะครับด้าม เวลาเราเปิดฝาปิดฝานะครับนี่ ก็จะมี กุญแจล็อกนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไว้เซาะน้ำแข็งด้านข้างนะครับ มาดูข้างล่างตู้กันนะครับ
ในส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นแบบ2 step แบบนี้นะครับก็มี step ล่างสุดแล้วก็ step ที่2นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เคลือบอย่างดีนะครับซีลอย่างดีรูข้างล่างก็คือเป็นรูระบายน้ำนะครับเวลาเรากดละลายน้ำแข็งนะครับ ถ้ามีน้ำแข็งเกาะตามข้างนะครับ มาดูวิธีการประกอบด้ามจับฝาเปิดนะครับ ก่อนอื่นต้องเอาตัวนี้ออกจากกันแยกออกจากกันก่อนนะครับ แล้วก็ เอาฝั่งที่โค้งๆตรงนี้นะครับไว้ด้านล่างนะครับ ก็รูน็อตก็จะเป็นรู2รูด้านในนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ครับโค้งๆไว้ข้างล่างครับ ดันเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเลยกระชับมือนะครับ เรามาลองใช้กุญแจล็อกดูนะครับ ก็เวลาล็อกก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเดยตรงนี้ล็อกนะครับ คลายล็อกก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็เวลาเราใส่กุญแจเข้าไปเราต้องกดนะครับ ดันไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยหมุนนะครับ ไม่งั้นมันจะหมุนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูข้างล่างตู้แช่กันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นต้องเอาโฟมตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็ตัวข้างล่างนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นล้อนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ปรับให้มัน balance กันนะครับ เดี๋ยวผมลอง ยกแล้วเคลื่อนให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นล้อนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ สะดวกสบายครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง benz View Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ